If we could only be quicker and be quick to be kind. If we could only be faster, then we could outsmart time.
สวัสดีครับนี่คือการนาวาเกมเมอร์ทีวีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับชนวาครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันมานานมากนะครับ นานแสนนานเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้กลับมาในรูปแบบ Minecraft เหมือนเดิมนะครับผม เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของโอม O R นะครับ ก็คือเขาต้องการให้ผมเล่นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบอะไรนะ Adventure หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ก็จะมาลองเล่นดูนะครับผม น่าจะ Adventure นะเกมเอ Minecraft นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ไม่มี skin <laughs> นะนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่เกือบล่าสุดนะครับ ล่าสุดคือ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ นะครับ ไม่ทราบว่าทำอะไรได้เหมือนกัน ไม่ได้เล่นนานนะครับ อ่า ก็มาอ่านป้ายกันเลยนะครับผม Welcome to F อะไรเนี่ย L N F two The Soul Cauldron. Because this map used a bunch of cool Minecraft teach, we have to make sure have everything set up right before you begin. Start by pressing that button. อ๋อ ถ้าเริ่ม ถ้าจะเริ่มก็กดปุ่มนี้นะครับ Speak or teach. This can be reading on your P C to instruct performation เฮ้ย performance. Turn smooth lighting off. เอ่อ ปรับยังไงเอ่ย smooth lighting นะครับ ปรับเป็น off เอ่อ โอเค โอ้โห เหมือนกลับไปเป็นภาคเก่าๆเลย Difficulty easy, normal or hard, not peaceful. เอาเป็น normal แล้วกันนะ ดีไหมเอ่ย โอเค Press us, we love getting pressed. เออ ฉันชอบสำหรับการกดนะครับ Press the button is if nothing happen, stop happen stop. Either you are using a mod Windows. อ๋อ mod mod ถ้าเราใช้ mod แบบนี้จะไม่ทำงานครับ โอ้เจ๋งว่ะ หรือคุณ เอส เอ็ม พี นี่คืออะไรวะ มันย่อมาจากอะไร ย่อมาจากอะไรวะ Open the server property files and you must have enable command block. อ๋อ ก็คือเขาอธิบายเกี่ยวกับ ถ้าเราเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เปิด command block ด้วยนะครับ Setting to be true, do not play this map if you don't get text when you press the button นะครับ ก็อธิบายเกี่ยวกับเกมนะครับ Do not press alternate button until the first one work. ก็คืออย่ากดปุ่มอื่นนอกจากปุ่มนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะกดเลย Hint is behind one of trees. มันจะอยู่ด้านหลังต้นไม้หนึ่งต้นนะครับผม Hint มีคนกระซิบ เดี๋ยวดูก่อน Find the secret button to begin your game mode has been นี่ โอเค จะอยู่ไหนอะ ไหนอ้าวต้นนี้เหรอ Your game mode has been updated. There are tutorial sign. Since there is on visible bedrock, you may break block break for อะไรที่นี่ แล้วนี่มันคือหินอะไรเนี่ย Welcome to ดีกว่าแป๊บนึงครับ Welcome to uh, visit your YouTube นะครับผม You may break craft build anything ฮะ ได้เหรอ ลองนะครับ อ๋อทุบได้นี่หว่า ก็ if you see bedrock or your room decorate with bedrock block มันจะ เอ้ยเพราะ เพราะว่ามันจะ เอ่อ ทำด้วย bedrock นะครับ เราจึงขุดไม่ได้นะครับ If you dig and uncover bedrock, you may cover it as continue digging. The only block you can place in the bedrock area area touch ฮะ area are touch on the trap ladders until เอ้ย unless told otherwise. Seriously, if you can see bedrock most of the time, you can do anything, break anything, build anything, craft anything. ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะ <laughs> ถุย ก็เอ่ออันนี้ อี สอง นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ก็คือเหมาะสำหรับ หนึ่งจุดหก และ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ป้ายอะไร Watch the E two list trailer before starting story. อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ผมจะผมไม่ดูหรอก Join E two. The story is if you know all the rules. ก็มันให้ทำอะไรวะ บล็อกอันนี้บล็อกอะไรอยากรู้อะทำไมมันขุดได้ด้วย แล้วมันไปไหนอะ Bedrock อ๋อ มันให้เบรกจริงๆด้วยครับ มันให้เบรกจากด้านบนอันนี้อะไรเนี่ย This room is suddenly by bedrock. You may not break or place any block. ก็คือมันจะไม่ให้วางอะไรทั้งสิ้นนะครับ ด้านล่างนี่คืออะไร Remind of you to use to know ฮะ อ๋ออ๋อไม่ครับ เขาอธิบายเกี่ยวกับว่ามันเปิดปิดเปิดปิดได้นะ นี่ โอ้โห ใครจะไปวะ อันนี้บล็อกอะไรอ่ะ เห็ดเหรอ เออว่ะ เป็นไปได้นะ Push Potion crafting will be very important in your journey. Fire resistance is an one start by crafting one now then go in the tutorial. Cream อ๋อ นี่มันจะให้ปรุงยานะครับ Nether Wart Magma Cream Gunpowder to make splashable Redstone to make relation มีเพลงด้วย เปิดเพลงหน่อยดีกว่า ใส่ใส่ Nether Wart ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าเกมดังไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวกลับมา โอเคครับ กลับมากันแล้วนะครับ เนื่องจาก ผมเพิ่งรู้นะครับว่าเสียงเกมมันดังเหลือเกินนะครับ ฉะนั้นผมก็จะทำการ ปิดเสียงเกมนะครับ ตอนนี้ผมปิดเสียงเกมแล้วนะ ก็คงจะไม่ได้ยินเสียงปุ้ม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  และผมรู้สึกว่าผมพูดเบามาก ผมก็เลยจะพยายามพูดดังๆนะครับผม ดังๆ เป็นไงครับ ผมพยายามดีไหม ถุย โอเคครับ แล้วก็ ทำยากันไฟกันก่อนเลย ผมอยากรู้ว่าปุ่มนี้มันกดแล้วมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ โอเค ได้แล้วครับ จากนั้นใส่ เลสโตน รอนะครับ วุชุบ ใต้ลาวามีอะไรไหม ใต้ลาวามีอะไรไหม รู้สึกว่าเราจะต้องใช้ยากันไฟแล้วก็ไป ทางตะกี้นี้ครับ ทางนั้นนะครับ โอเค Splash Potion เฮ้ย ปุ่มอะไรเนี่ย ถ้าผมกดแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นวะ กลัวของหายวะ เปิด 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 เปิดให้หมด โอเค ช่วงนี้อากาศแปรปแปรปรวนบ่อยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ รู้สึกว่าแปรปรวนเกินไปด้วยซ้ำนะครับผม ไม่รู้จะหนาวอะไรขนาดนั้น โอเค ได้ยามาแล้วครับ แบม Fire resistant ไปแล้ว อ้าว มีกฎด้วย มีกฎ อะไรเนี่ย Welcome to North the Soul Cauldron Created by Jigabo อ๋อ มันเป็นแนะนำไม่ใช่มั้งครับ น่าจะแนะนำไม่ใช่นะ อะไรเนี่ย เป็นล็อกอ่ะ ชึบ I hope you enjoy ไป ไปต่อกัน มีอะไรใต้ลาวาไหม ว้าว โอ้โห เจ็บ อะไรวะ You feel yourself waking up อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โห เฮ้ย นี่มันอะไร อ๋อ อุ้ย เจ็บ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่ลึกมากหรือเปล่าเนี่ย Quick get the wood. What do you mean? Who are you? You forgot my name again? Wait, you don't even know. A even know me? I'm Jarik. Where we have been here for quite some time already. Wait, not again. Zombie reaching from the lava. เฮ้ย เอ้า อะไรวะ อ่านอ่านอยู่มาซะงั้น บอกว่าซอมบี้มาทางลาวาแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย แบบนี้ อิช โอ้โห แรงมาก อะไรเนี่ย You will need wood, take it นะสักครู่นะครับ ซอมบี้มาจากไหนวะ เหมือนกันไหมเนี่ย looting ทำไมแรงจัง เออ ไม่เป็นไรหรอก มันคงจะอ่อนแอ Quick grab the sword Grab why would escape down the path เก็บไว้ก่อน ตัดไม้ก่อน คือมันบอกว่า ไม้อาจจะมีประโยชน์กับเรานะครับ เอ้า แล้วทำไมมัน ทำไมมันโตใน obsidian วะ อ๋อ มันมีขวานให้นี่หว่า เฮ้ย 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 โอ้ย ตีอย่างแรงอ่ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอ้ย มีหมวกด้วยใส่ ไฟบาเรล ไฟบาเรต ตัดไม้ครับ ตัดไม้ ตัดไม้ อะไรว่าจะให้มา survival แล้วเหรอ เอ้ย ถอยไป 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 อยู่ไหนวะ ชึบ ทำไมผมจำเป็นต้องเก็บไม้ครับ ผมไม่รู้นะ ชึบ อี ไม่ได้บวกนาน ถอยไป พวกซอมบี้ ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่ง รัน เฮ้ย อะไรวะ ลาวา เกือบโดน ได้ is your sweet home is I think jumping down the half the fun jump down to your homes อันนี้บ้านผมอ่ะ แล้วด้านบนอ่ะ ไปดูด้านบนก่อนนะครับ นี่มันแมปอะไรกันเนี่ย นี่ efficiency หนึ่ง จาริก อ๋อ ไอตัวฟักทองนั้นก็คือจาริกนะครับผม อุ้ย ร้อนว่ะ ลูกกระตา เออ อ้าว ด้านบนทำเพื่ออะไร มีธนูให้สักคันไหมเนี่ยครับ มันคงไม่เดินมามั้ง หมวกบวกอะไร Fire Protection ชึบ อ้าว โดนไฟไม่เป็นไรด้วย ช่างมัน เดินไปต่อครับ ไปต่อ อุ้ย นี่คือจาริกนะครับ I've been there so long that I've always wanted to see grass on the floor here would be so much nicer. First of all, the nether would you like out be a good hidden shop. อะไร เออเออเฮ้ย อะไรเนี่ย เศษมันเป็นพิสตันนะครับ อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก ลุง brick แลก bedrock iron ingot กับ stick แลก golden apple cobblestone stone brick oak wood cobblestone spruce wood dirt cobblestone โอ้โห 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 no more tree available เฮ้ย นี่ นี่เห็นนะ เห็นนะ เฮ้ย กล่องนั้นน่ะ หยิบไม่ถึง นี่อะไรเนี่ย Head out toward the hellish ไอลาลาวีนนะ and make your way to the inn. You see a healing ravine healing ravine เห็นครับ เห็น เห็น นี่มันอะไรเนี่ย A shopkeeper not sure how we miss him. อ๋อ มันอธิบายนะครับ อธิบาย อ้าว นี่เพลงเหรอ ช่างมันเราไม่ฟังนะครับ พอดีว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย map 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 ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า map นี้อ๋อก็อันนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า map นี้มันรับได้กี่คนนะครับ แต่โกยของมาก่อนดีกว่า ชุบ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  โอเคไป รู้สึกว่ามันจะขายของอยู่ทุกที่นะครับ เพชรมาแลกกับ Stream Guild ไปออก <coughs> มีกล่องตรงนี้ด้วยเหรอ Villager Shop อ๋อมันขายของนะครับอ๋อทิ้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟดูด ไม่ใช่ไฟดูดไฟเผา อ่าอันนี้ Home Sweet Home นะครับ อันนี้ place button or break the door down Think outside the box อุ้ยโดนเผาอีกแล้ว นี่อะไรเนี่ยเฮ้ย Shopkeeper อีกแล้วเหรอ น่าจะใช่นะครับ แต่ถ้าลงไปผมจะขึ้นยังไง อะไรวะน่ะ ตกลงเราจะไปทางไหนกันแน่เนี่ย ไปทางนี้แล้วกัน Keep out beware for silverfish ทำไมครับ จะกลัวอะไรเรา silverfish เอง silverfish เฉยๆเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย silverfish ไอ้ silverfish โอ้ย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 ไปละไปละไปละไม่อยู่ละ เฮ้ย มี silverfish ด้วยเหรอ เราก็ไม่เชื่อคำมัน อิชอิชเฮ้ยอ่ะอะ ตาย มาตายเลยตรงนี้วะ โอเคไม่เป็นไรเรามีสเปานะครับ ไปไปต่อ ตายเพราะ silverfish เนี่ยนะ ไม่หล่อเลย ลงไปเอ้ย หมดยาง แล้วกล่องนั้นมันเปิดได้อะไร กับดักเหรอ มีฐานให้ด้วย ไข่ silverfish โค เอาไปก่อนเพื่อมีประโยชน์ Can you hear that? Of silverfish โอเค ปุ่มนี้นี่ที่มันบอกเกี่ยวกับเรา ไปต่อเลยดีกว่า Home Sweet Home นี่คือบ้านของเรานะครับ Much to talk โอ้โห ชักขี้เกียจอ่าน ขออนุญาตไม่อ่านนะครับผม คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เห็นเยอะๆอย่างเงี้ย มีอะไรไหมเฮ้ย stone โอ้โห ไอเทม นอนนอน Move your bed โอเค ทุบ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  เราจะทำยากันนะครับ มีอะไรให้ทำยาบ้างเนี่ย Sapling ตรงนี้ อย่าคิดว่าจะโตเลย รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น safe house นะครับ เอ้ย button เจอแล้ว wooden pickaxe เอาไปหน่อย ขวดยาเปล่า อันนี้ potato เอามาดิ นี่ไป เอานี้ไป เอานี้ไป เอาของก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง รู้สึกว่าของจะเยอะเหลือเกิน dirt มีคุณค่าไหมเอ่ย เอายากันไฟไหม ยากันไฟไม่ต้องแล้ว ยากันไฟเยอะแล้ว เตียงหนึ่งอัน นี่ก็ gravel ยาไม่ต้องแล้วมั้ง นะ เก็บเก็บ โอเคไป เราจะลองไปห้องต่อไปกัน ชึบ ชึบ นะครับ โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย